สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัดค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wonder Wisdom อาจารย์จุฑามาศนะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นเรื่องราวดีๆของหินประจำวันเกิดนะคะมีคนอยากได้หินที่จะไปสวมใส่เสริมดวงให้ตรงกับวันเกิดของตัวเองนะคะแต่อาจารย์เนี่ยนะคะจัดเซตหินประจำวันนะคะซึ่งตั้งแต่วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสและวันศุกร์วันเสาร์นะคะครบทั้ง7วันเลยนะคะจะสวมใส่เป็นหินประจำวันเกิดสำหรับตัวเองคนเดียวก็ได้หรือจะซื้อทั้ง7เส้นเอาไปสวมใส่ให้ตรงวันเช่นวันนี้วันอาทิตย์ก็ใส่หินวันอาทิตย์วันจันทร์ก็ใส่หินวันจันทร์แบบนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะอาจารย์แยกมาให้นะคะเป็นรายละเอียดของหินประจำวันเกิดของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะหรือจะใส่เสริมดวงในวันอาทิตย์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าคุณเป็นคนเกิดวันอาทิตย์ หรือถ้าคุณอยากจะใส่ให้ตรงกับวันเสริมดวงวันอาทิตย์ ออกไปทำงานอะไรธุรกิจอะไรแล้วจะได้ปังๆไม่ว่าเราเกิดวันอะไรก็ใส่ได้เช่นเดียวกันนะคะนี่เลยนะคะเป็นการรวมพลังของหินค่ะ ก่อนอื่นอาจารย์อยากจะบอกว่าอย่างนี้นะคะก่อนที่อาจารย์จะนำหินหลายชนิดมาร้อยรวมกันเพื่อจะบอกว่าเสริมวันนั้นวันนี้เนี่ยนะคะ อาจารย์ดูรายละเอียดก่อนนะคะว่า ในวันอาทิตย์น่ะ ถ้าคนเกิดวันอาทิตย์จะมีปัญหาเรื่องอะไรบ้างดวงชะตาของคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยจะเจอเรื่องอะไรมีข้อดีข้อเสียอย่างไรอุปสรรคปัญหาเป็นแบบไหนอะไรที่จะดึงดูดทรัพย์สินเงินทองให้กับเขาได้นะคะอาจารย์ก็ เอาเรื่องนั้นมาผูกกันกับเรื่องของหินแล้วหินชนิดไหนล่ะที่จะเสริมดวงได้สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์หรือว่าถ้าจะใส่สวมใส่วันอาทิตย์เนี่ยจะ มีวิธีแก้เคล็ดอย่างไรใช้หินชนิดไหนนะคะมันก็เลยจำเป็นจะต้องมีหินหลายชนิดหน่อยไม่ใช่แค่อย่างเดียวนะคะนี่เลยเป็นการร้อยรวมกันนะคะของหิน เนี่ยนะคะ1 2 3 4 5 5 ชนิดเลยทีเดียวนะคะเป็นการรวมพลังของหิน obsidian นะคะสีดำเป็น black obsidian นะคะแล้วก็แกะลายและก็ obsidian เนี่ยเป็นหินที่ช่วยปกป้องคุ้มครองนะคะป้องกันภัยทุกชนิดอยู่แล้วต่อมาเป็น tiger eye ค่ะหิน tiger eye หรือว่าพลอยตาเสือเนี่ยนะคะเป็นหินที่เหมือนเรามีดวงตาที่สามนะคะมองไปข้างหน้ามองไปข้างหน้าก็จะเห็นอนาคตอันดีเห็นว่า คนไหนมาดีคนไหนมาร้ายอะไรควรจะลงทุนอะไรไม่ควรลงทุนนะคะเป็นการมองไปข้างหน้าและเสริมอำนาจบารมีให้เราได้อีกด้วยค่ะนะคะต่อมาเป็นหินซิทรินนะคะซิทรินเนี่ยเป็นหินสีเหลืองที่ส่วนใหญ่จะเสริมในเรื่องชื่อเสียงเกียรติยศและก็นำพาทรัพย์สินค่ะคนส่วนใหญ่ถ้าเราเคยเห็นซิทรินที่เป็นโพรงอะนะคะเราจะรู้ว่าโอ้ยสวยงามมากเลยทีเดียวสำหรับใครที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตก็อาจจะเอาเป็นผลึกไปวางไว้บนโต๊ะทำงานอะไรแบบนี้นะคะถ้าเราสวมใส่ซิทรินเนี่ยนะคะก็จะเสริมในเรื่องทำให้มีคนเห็นคุณค่าความสามารถเราเจ้านายก็จะเห็นด้วยว่าอ๋อเราเป็นคนทำงานนะเราทำงานแล้วได้ผลดีนะไม่ใช่เราทำงานเหมือนคนอื่นทุกอย่างอาจจะมากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำแต่เวลาได้สิ่งดีๆได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเขาลืมเราทุกทีเลยนะคะซิทรินจะช่วยได้ตรงนั้น ทีนี้ต่อมาค่ะต่อมาก็คือหินกรีนอเวนเจอรีนนะคะคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยต้องยอมรับก่อนว่าเป็นคนพูดจาไม่ค่อยดีวาทศิลป์ไม่ค่อยได้นะคะเป็นคนตรงไปตรงมา ดังนั้นเนี่ยเอากรีนอเวนเจอรีนไปสวมใส่จะช่วยให้วาจาดีมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะคะมันก็จะได้ไปช่วยแก้ไขให้คนเกิดวันอาทิตย์ที่โผงผางขวานผ่าซากเนี่ยพูดจาดีขึ้นพูดจาแล้วมีคนเมตตานิยมชมชอบมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหินคาเนเลียน คาเนเลียนสีส้มเนี่ยนะคะจะเสริมคนเกิดวันอาทิตย์ให้มีชื่อเสียงเกียรติยศยิ่งขึ้นและก็กระตุ้นกระเตื้องในการทำสิ่งต่างๆให้ได้ดีรวมไปถึงว่าปัดเป่าคนที่ขี้อิจฉาริษยานะคะสิ่งไม่ดีต่างๆที่อยู่ล้อมรอบตัวเนี่ยให้ออกไปนะคะ รวมไปถึงว่าคนเกิดวันอาทิตย์ขี้หงุดหงิดใครอยู่ใกล้ไม่ว่าจะลูกจะเมียจะคนที่ทำงานลูกน้องบริวารอะไรเงี้ยนะคะคุณอาจจะหงุดหงิดใส่เขาหมดเลยเพราะคนอื่นเขาทำอะไรไม่ทันใจคุณเนี่ยนะคะมันก็จะไปช่วยลดทอน ไออารมณ์หงุดหงิดเร่าร้อนรุ่มร้อน อะไรเหล่านั้นลงนะคะทีนี้พอรวมพลังของหินทั้ง5ชนิดนี้แล้วเนี่ยนะคะจะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงให้คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยมีดวงชะตาที่ดีมากยิ่งขึ้นหรือถ้าเราไม่ได้เกิดวันอาทิตย์แต่เราอยากสวมใส่ ก็สวมให้ตรงวันสวมในวันอาทิตย์มันก็จะช่วยทั้งเรื่องว่า วาจาเป็นเสน่ห์ดีพูดจาเจรจาค้าขายอะไรก็นำพาทรัพย์สินได้มีคนเชื่อมั่นเชื่อถือดีจะลงทุนทำอะไรก็เหมือนกลั่นกรองไปแล้วเขาจะช่วยเราให้มีสติยับยั้งชั่งใจยั้งคิดว่าอันไหนควรจะลงทุนอันไหนไม่ควรจะลงทุนคนไหนมาดีคนไหนมาร้ายและไปไหนมาไหนก็ปกป้องคุ้มครองเราได้ด้วยค่ะนะคะเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์และคนที่อยากจะสวมใส่หินประจำวันให้ตรงวันค่ะ ถ้าสนใจหินประจำวันเกิดนะคะ อาจารย์ขึ้นเบอร์ให้แล้วด้านล่างนี้นะคะ ร้านอาจารย์ชื่อว่าร้านสโตนบีลีเวอร์ค่ะ อยู่ที่นาคนิวาส 21 ถนนลาดพร้าว 71 นะคะ ร้านเปิดทุกวันเลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ